ขอหลอดจักอันเนี่ย
โอ้
ขอบคุณพี่แก้วนะคะ
หลอดจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาถือไว้เห็นไหม
ขั้นข่อยเป็นบานเย็นข่อยสิบ่เอาหลอด ข่อยสิเอาพัดลม มันจังสิเย็น
เอามาตายที่พัดลม
เอามันจังเย็น <laughs> บานเย็น
บานเย็นก็ต้อง โอ้ย บานเย็นก็ต้องมีอุปกรณ์
มันหยังอุปกรณ์
อุปกรณ์หยัง
ไม่ร้อยไม่ไม่หูไม่หู
อิหยัง
โอ้คืออีหลี
ไม่จะไหนไปสี่ใส่ตาผมสิออกจังที
ไม่หูอีหยังคือสีใส่ดัง
ขออภัยมันมาถือจุด
เออจังสี่ได้ไหม
เอาบัดนี้
อารมณ์ชน
เออ
เอาจับจับเองไม่ได้บ่มันจังไหน
สวดสวดให้แม่บาดเย็นนะคะ อุ้ยคือค่ะ
คือคัก
โอ้ยอายเออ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 